สวัสดีครับน้าๆนักตกปลาทุกคนนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่อง Aum On Tour อีกวันนะครับ วันนี้ ผมจะมาแนะนำในเรื่องของการต่อ คันนะครับอันนี้ก็เป็นคันที่ น้องที่ไปทริปด้วยกันครั้งก่อนนู้นนะครับที่หักสองคันนะครับอันนี้ก็เป็นคัน เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ ไหนเราขอไทยทำหน่อย ว่า รวยหรือจนวันนี้ทริป สามสิบเอ็ด รวยหรือจน
ก็ ก็จนนะครับจน
จนจน
จนครับจนบอกเลยว่าจนนะครับ
ไหนขอดูไอ้ที่จนกว่านี้เนอะ
ไปแล้วไป
จนกว่านี้
ลอกไปอยู่คันไปอยู่พ่อแล้ว
คันหักสองคัน
คันหักสองคันเลยครับ
จนครับจนวันนี้
ผมคิดว่าต้องทำแม่งแล้ว
จนยับครับ ว่าหักประมาณ ช่วง action พอดีนะครับประมาณไกด์สามนะครับนะนะ เนี่ยครับช่วงต่อไกด์สามพอดีเลยนะครับอันนี้ก็เป็นปลายครับ เนี่ยครับหัก เดี๋ยวผมก็จะมาต่อให้น้องนะครับพอดีน้อง อ่าจะเอาไปใช้นะครับเดี๋ยวผมจะมาต่อให้ตอนแรกผมก็บอกน้องว่าทำเป็นสองท่อนเลยหรือเปล่าครับสองท่อนนี้คือมันจะต่อง่ายกว่าท่อนเดียวนะครับคันนี้เป็นคันท่อนเดียวนะครับ ยี่ห้อ วิกตอเรียนะครับ ในค่ายของไทยบ้านนะครับ วิกตอเรีย weight ก็อยู่ที่ สามขีดแปดนะครับหกฟุตเจ็ดอันนี้ผมก็จะต่อ อ่าให้หกฟุตเจ็ดเลยนะครับ อุปกรณ์การต่อก็คือมีกาว แล้วก็มีน้ำยาเคลือบนะครับแล้วก็มีสำลีนะครับอีกหนึ่งอย่างก็คือตัว ตัวต่อนะครับตัวต่ออันนี้ เดี๋ยวผมจะนำมาทีหลังนะครับแล้วก็อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือ เชือกถักนะครับสายถักพันเก็บก่อนที่เราจะเคลือบนะครับนะนะ อ่าครับอันนี้ก็จะเป็นตัวต่อนะครับตัวต่อผมก็จะเลือกมาอ่าตัวเล็กนะครับอันนี้เล็กเกินไปผมเลยต้องใช้ตัวของสำลีนะครับเป็นตัวช่วยในการต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าอ่าของน้องเนี่ยเขาเนี่ยครับมันหักในช่วงของ action พอดีนะครับผมก็เลยต้องใช้ตัวต่อที่ยาวขึ้นนะครับนะนะ เพื่อให้ตัวต่อนี้สามารถยืดหยุ่นแล้วก็ใช้ action ได้ ถึงจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่คันจะกลับมาใช้ได้ตามปกตินะครับนะนะ เดี๋ยวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามชมภายในคลิปได้เลยครับนะนะ ก่อนอื่นนะครับนะนะก่อนอื่นเราก็ต้องอ่านำคันมาเทียบดูรอยนะครับดูรอยในการหักก่อนนะครับแล้วก็ดูลักษณะไกด์ครับว่าตรงกันหรือเปล่า ว่าเราจะสามารถต่อแล้วพันเก็บได้หรือเปล่า อันนี้ก็ลักษณะก็อยู่ประมาณนี้นะครับนะนะ เราก็จะใช้ในตัวของ ตัวต่อเรานะครับ เสียบเข้าไปก่อนนะครับนะ เพื่อวัดดูว่า action ของเราจะอยู่ประมาณที่เท่าไหร่ครับเราจะเสียบโคนลึกแค่ไหนจะเสียบปลายลึกแค่ไหนเดี๋ยวโคนผมก็จะใช้ ใช้ประมาณนี้แล้วกันครับนะนะเสียบโคนให้ ให้ดู ตื้นกว่าปลายนะครับเสียบปลายให้มันสูงกว่านะครับถ้าเราต้องการที่จะเป็น action เท่าเดิมหรือประสิทธิภาพใกล้เคียง นะครับนะเพราะว่า blank <coughs> ขอโทษครับ <coughs> เพราะว่า blank นะครับ blank ของคันนะครับเขาหักแล้วก็ขาดครึ่งไปแล้วนะครับนะนะเนี่ยครับ โอกาสที่ความยืดหยุ่นของ blank มันก็จะหายไปในช่วงในช่วงที่มันขาดแล้วก็แยกออกจากกันอย่างนี้นะครับนะนะปกติถ้า มันหักประมาณไกด์สองไกด์สามในด้านปลายนะครับนะนะมันจะต่อง่ายง่ายกว่านะครับเพราะว่า action ด้านปลายมันจะ รับน้ำหนักได้น้อยน้อยกว่าในช่วงของกลางคันแบบนี้นะครับถ้ากลางคันแบบนี้คือรับน้ำหนักเต็มที่เลยครับช่วงของคันที่เขาโก่งขึ้นนะครับนะนะ โอเคครับไปเริ่มต้นได้เลยครับนะนะ ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นก็คือเราจะใช้สำลีแผ่นแบบนี้นะครับนะนะมาพันกับตัว ที่เราจะใช้ดามด้านในนะครับพันให้เป็นรูปลักษณ์ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วเราก็นำมา วัดดูก่อนครับว่ามันมีความแน่น ความเบาขนาดไหนนะครับนะนะพอเวลาเราสวมเข้าไป ผมถึงแจ้งน้องว่าถ้าใช้ ในเรื่องของ <coughs> ขออภัยครับนะนะ พอดีเปิดแอร์มามันมันเย็นครับนะนะ ก็เลยมีเสมหะเยอะหน่อยครับ เนี่ยครับพอเวลาเราพันเข้าไปเราก็ดูว่า มันจะแน่นหรือเวลาดึงออกมันจะเป็นยังไงนะครับนะนะพอเวลาเราใส่กาวไปแล้วตรงนี้มันจะแน่นมากเลยนะครับนะนะเพราะว่ามันมีตัวประสานคือคือสำลีตัวนี้ครับนะนะ แล้วเราก็ mark ไว้นะครับเรา mark ไว้ว่าเราจะ ยัดลงไปลึกแค่ไหนนะครับเพื่อ action ของมันนะครับ โอเคครับนะนะก็คือตอนแรกเราเอาสำลีมาพันบางๆอย่างนี้นะครับก่อนที่จะทากาวนะครับ โอเคครับนะนะจริงๆกาวกาวตัวนี้นะครับ ถ้าใช้เป็นกาวลาเท็กซ์จะดีมากนะครับที่เป็นสีขาวนวลๆนะครับพอดีผมไม่มีผมก็เลยซื้อกาวตาม้าที่เซเว่นมาใช้ครับมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับนะนะ โอเคครับ อ่าเดี๋ยวเราลองมาเสียบดูครับนะนะอันนี้ผมก็พันได้ได้ยาวเลยนะครับมาถึง mark ที่ผม mark ไว้แล้วนะครับ เวลาเราพันนะครับพันตัวของสำลีถ้าไม่ให้สำลีหลุด เดี๋ยวโฟกัสไม่ได้ครับนะนะ อ่า ทีนี้เราพันพันแล้วอ่าให้สำลีไม่หลุดนะครับเราพันเราพยายามอ่าพันสำลีเข้ากับไอตัวอ่าดามของเราพันไปข้างเดียวกันนะครับนะพอเวลาเราอ่ายัดลงไปอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะอ่าเพิ่มความแน่นขึ้นครับนะนะ เนี่ยครับเนี่ยครับแน่นเลยครับเนี่ย ผมบิดแทบไม่ไหวนะครับเนี่ยครับ นี่ครับเดี๋ยวเราทากาวไปมันจะแน่นมากครับแน่นจนเราถอดไม่ได้เลยนะครับนะนะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะทำแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับแล้วผมก็จะมาต่อให้นะนะดูนะครับว่าเวลาต่อไปแล้ว มันจะเป็นอย่างไรนะครับมันจะสนิทกันเป็นเนื้อเดียวกันหรือเปล่าแล้วก็เวลาการถักเก็บเราถักเก็บแบบไหนเพื่อจะให้อ่ามันกลมกลืน ปิดรอยหักของคันเรา โอเคครับ อ่าเนี่ยครับนะนะผมยัดเข้าไปแล้วลึกลึกมากครับแล้วก็เวลา เวลา <coughs> โอ้ย <coughs> โทษทีครับ <coughs> อ่ะเนี่ยครับนะนะเวลาผมยัดเข้าไปแล้วมันก็ลึกลึกมากพอสมควรนะครับตอนนี้ก็คือดึงไม่ออกแล้วครับเนี่ยขนาดอ่าตัวกาวหรืออ่าตัวนี้มันไม่แห้งนะครับนี่ครับ แล้วก็เราเตรียมตัวของกระดาษทิชชู่มาด้วยนะครับนะมาเช็ดในตัวของกาวที่มันมันเกินออกมาออกก่อนนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับแน่นมากคือวิธีนี้นะครับนะนะมันก็เป็นวิธีคล้ายๆกับที่เราอ่าปูพื้นปาเก้นะครับนะนะมันจะแน่นแล้วก็เหนียวมากเพราะว่าด้านในนี้พอเวลาเราเราอ่า สอดหรือยัดปิดในตัวของปลายที่มันหักแล้วนะครับมันจะเกิดการเป็นสูญญากาศกันอยู่ครับนะนะด้านในมันจะทำให้อ่า ไม่หลุดครับเนี่ยครับแน่นมากครับนะนะเนี่ยผมเอาเข้าไปอีกยังไม่เข้าเลยครับ เป็นลักษณะเทคเดียวอ่าเทคนิคนะครับเทคนิคเดียวกันกับการอ่าที่เรา ต่อคันเบ็ดเก้าฟุตสิบฟุตนะครับที่เวลาที่เราจะต่อคันเราจะต้องเอาปลายทั้งสองข้างไปจุ่มน้ำครับเพื่อเพื่อป้องกันการหลุดของของคันนะครับมันจะเกิดสูญญากาศมันจะเป็นแรงดึงกันไว้นะครับนะนะ เนี่ยครับเป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับนะนะลองนำไปใช้ดูนะครับเดี๋ยววันนี้ผมอาจจะต่อทั้งสองข้างไว้ก่อน อ่าแล้วก็รอให้กาวมันแห้งนะครับกาวแห้งพรุ่งนี้ผมก็จะมาพันลายพันลายเสร็จผมก็จะเคลือบนะครับอันนี้ก็เป็นน้ำยาเคลือบที่สั่งมาจาก อ่าตัวของอ่าในอินเทอร์เน็ตของเคอรี่นะครับที่เขามาส่งให้นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมต่อเสร็จทั้งสองข้างแล้วเดี๋ยวนะนะลองมาดูนะครับว่าแผลมันสนิทมากน้อยแค่ไหน โอเคครับนะนะ อ่าเนี่ยครับนะนะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะมาพอดีของน้องเขาตรงเนี้ย มันมีอ่าเศษที่มันหักไปด้วยนะครับ คืออย่างนี้ก็ประมาณนี้ครับแต่ด้านในตัวกาวยังไม่แข็งแรงครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะมาพันพันเก็บ พันเก็บประมาณนี้นะครับนะ พันเก็บอ่าใช้เป็นด้ายนะครับเป็นด้ายน่าจะเป็นสีดำ นะครับมาพันเก็บตรงนี้ เราก็จะให้มันกลืนกันกับตัวของที่เขาพันไกด์ตรงนี้เลยนะครับนะนะ ทีนี้มันก็จะไม่เห็นรอยแตกตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือผมพยายามทำให้ตัวไกด์มัน อ่า อยู่ในทางเดียวกันนะครับเดี๋ยวพอเวลาเราเก็บไปแล้วตัวไกด์มันจะบิดจะเบี้ยวนะครับ จะทำให้เสียทรงไปนะครับตอนนี้ไกด์มันก็เรียงกัน สวยงามแล้วครับ คือของน้องเขาหักตรงนี้ก็จริงนะครับ แต่มันมีเศษเล็กตรงนี้ครับที่มันหายไป นะครับ เห็นขาวๆเนี่ยครับมันหายไป อันนี้ก็จะเห็นเป็นตัวของอ่าสำลีของผมโผล่ออกมา ประมาณนี้ครับนะนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาตามต่อนะครับนะนะว่ามันจะเป็นอย่างไรวันนี้เดี๋ยวผมปล่อยให้ตัวของกาวมันแห้งก่อนนะครับ การดามของผมนะครับเดี๋ยวผมให้ดูมุมสูงครับ การดามของผมผมก็ใส่เหล็กดามก้านดามไปประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้มาจนถึงไกด์ไกด์นี้เลยนะครับนะนะ ก็ทำให้ส่วนของ action ในกลางเนี่ยครับ มันสามารถกลับมา ใช้ action ได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมก็อัดกาวไว้ยาวเลยนะครับ ยาวมาถึงนี้เลย เราต้องรอให้กาวมันเซตตัวหรือแห้งด้านในมันแห้งก่อนนะครับ อย่างที่ผมได้นำเรียนนะครับนะนะ มันก็ใช้เทคนิคในการปูพื้นปาเก้ที่ใช้ในตัวของกาว ที โอ เอ นะครับ กาว ที โอ เอ กาวทากระดาษเรานะครับ ถ้านานะไม่รู้จักก็คือกาวทากระดาษเรานะครับ ที่เป็นสีขาวขุ่นๆนะครับ แล้วก็ใช้เทคนิคในการต่อคันในตัวของคันแปดฟุตสิบฟุตนะครับนะนะที่เวลาเราต่อคันเราต้องเอาปลายคันทั้งสองข้างไปจุ่มน้ำก่อนแล้วเรามาต่อ มันก็จะทำให้มันแน่นขึ้นครับนะนะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ คันของผมแล้วก็ของน้องๆก็เคยหักมานะครับ ผมก็ต่อใช้พอต่อใช้ครั้งเดียวก็ไม่เคยหักอีกเลยครับ ไม่หลุดด้วยนะครับนะนะบางบางคนอาจจะใช้วิธีการต่อโดยการ เหลาแบงค์แล้วก็เสียบหรือใช้แบงค์อื่นมาแล้วก็มาต่อเพื่อเสียบเป็นโคนและปลายเสียบเป็นคันสองท่อน อันนั้นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ แต่มัน มันต้องเข้าใจก่อนครับว่าตัวเนื้อแบงค์นะครับ มันขาดแยกออกจากกันเลยนะครับ ส่วนด้านในที่ผมต่อมันก็เป็นตัวของก้านร่มครับ ก้านร่ม ความยืดหยุ่นของเขามันก็มีอยู่แล้วครับนะนะ ทีนี้เราก็ล็อกหัวล็อกท้าย ทีนี้ action มันก็จะกลับมาเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวอย่างไรแล้วถ้าผมเสร็จแล้วยังไง เดี๋ยวผมจะนำไปตีแล้วนำไปทดสอบให้นานาดูนะครับ ว่าวิธีการต่อแบบนี้ที่ผมเคยต่อมามันเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าชอบก็กดไลค์ครับ ถ้าใช่ก็กดแชร์ เจอกันใหม่คลิปหน้าเร็วนี้ครับ อย่าลืมติดตาม อี พี สองนะครับนานะในการพันลายแล้วก็เคลือบคัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ